ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คืนหลอน ก่อนรับชม และรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ หวยเป็นการเสี่ยงโชคยอดฮิตที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านาน คนไทยได้คิดค้นสารพัดวิธี เพื่อที่จะได้มาซึ่งเลขเด็ด แต่ไม่ว่าการขอหวยจะทำที่ไหนก็ตาม วิธีการก็มักจะคล้ายๆกัน นั่นก็คือ การจัดเตรียมธูปเทียนและของไหว้ ผู้ที่ทำการขอหวย จะจุดธูปเทียนต่อหน้าสิ่งที่ต้องการขอหวย ท่องบทสวดเรียกผี และตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ตัวเลขปรากฏให้เห็น เสร็จแล้วก็จะเอาแป้งลูบตรงบริเวณที่ต้องการให้เลขปรากฏขึ้น ลุงพลเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบการแทงหวยเป็นชีวิตจิตใจ เมื่อใกล้วันหวยออก แกมักจะชวนป้าแตนผู้เป็นเพื่อนสนิทไปตะเวนขอหวย ตามต้นไม้ในป่าในเขา ในสถานที่ต่างๆ ได้เลขเด็ดมา ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่แกก็ยังแสวงหากันอยู่ไม่ล้มเลิก ลุงพลถามป้าแตนว่า อีกไม่กี่วันหวยก็จะออกแล้ว งวดนี้เราจะไปหาเลขเด็ดที่ไหนกันดี ป้าแตนตอบว่า คราวที่แล้วไปขูดขอที่ต้นโพปลายนา เฉียดถูกไปนิดเดียว กลับไปลองกันอีกทีดีไหม ลุงพลตอบว่า เออ ลองดูอีกสักรอบก็ได้ แต่ว่าก่อนวันหวยออกค่อยไปนะ เดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน ลุงพลป้าแตนสองคนเพื่อนรัก ได้ตกลงกันว่า จะไปหาเลขเด็ดที่ต้นโพใหญ่ปลายนาของป้าแตน แต่เช้าวันต่อมา ก็ได้มีข่าวใหญ่เกิดขึ้น ไอ้ดำวัยรุ่นในหมู่บ้านคนหนึ่ง ไปผูกคอตายใต้ต้นไม้ ที่เถียงนาท้ายหมู่บ้าน เพราะเกิดอาการหลอนจากการเสพยาเกินขนาด ชาวบ้านต่างออกไปมุงดูศพกันมากมาย ลุงพลกับป้าแตนก็ได้ไปมุงดูศพกับเขาด้วย หลังที่ตำรวจได้มาจัดการกับที่เกิดเหตุ และส่งศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา ลุงพลกับป้าแตนก็มาคุยปรึกษากัน ตามภาษาคนชอบเสี่ยงโชค ลุงพลบอกกับป้าแตนว่า เชื่อคนที่ใช้ผูกคอตาย วิญญาณมันยังไม่ไปไหน ถ้าเอามาขอหวย จะให้หวยแม่นมากนะ ป้าแตนตอบว่า เออ ข้าก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน หลายวันต่อมา เมื่อถึงคืนก่อนวันหวยออก ลุงพลป้าแตนสองเพื่อนสนิท ก็จัดเตรียมข้าวของไปที่เถียงนาท้ายหมู่บ้าน ที่ไอ้ดำผูกคอตาย ท่ามกลางความมืดมิด ทั้งคู่ได้ถือไฟฉายส่องทาง และเดินลัดเลาะทุ่งนา มาจนถึงเถียงนาท้ายหมู่บ้าน ทั้งคู่ไม่รอช้า นำดอกไม้ธูปเทียนและของไหว้ มาจัดเตรียมใส่พาน ลุงพลก็เริ่มทำพิธีกับเชือกที่ไอ้ดำใช้ผูกคอตาย ในระหว่างที่ลุงพลท่องบทเรียกผีอยู่นั้น ป้าแตนสังเกตเห็นความผิดปกติของเชือกที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา อยู่ๆเชือกเส้นนั้นก็เริ่มขยับเอง ทำเอาป้าแตนขนลุกซู่ แต่ด้วยความอยากได้หวยเด็ด แกจึงปล่อยให้ลุงพลทำพิธีต่อไป เมื่อลุงพลสวดมนต์ทำพิธีก็จะจบ ทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏร่างวิญญาณของไอ้ดำ เนื้อตัวซ้ำเลือดซ้ำหนอง แขวนคอห้อยอยู่กับเชือก ลิ้นจุกปาก ดวงตาเลือกถลน แขว่งไปมาอยู่บนต้นไม้ ด้วยความตกใจกลัว ป้าแตนจึงตะโกนเรียกลุงพล ที่กำลังหลับตาท่องบทสวดอยู่ และป้าแตนไม่รอช้า รีบวิ่งหนีกลับเข้าหมู่บ้านแบบไม่คิดชีวิต ส่วนลุงพลก็ค่อยๆลืมตาขึ้นก็พบว่า ภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้านั้น มันช่างน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ทันทีที่ตั้งสติได้ และกำลังจะลุกหนี ลุงพลก็ขยับตัวไม่ได้ ลุงพลกลัวสุดขีดจนหมดสติล้มลงไปนอนกับพื้น รุ่งเช้าวันต่อมา หลังจากป้าแตนหายจากอาการหวาดกลัว ก็นึกขึ้นได้ว่า ตนได้ทิ้งเพื่อนสนิทไว้ที่เถียงนาท้ายหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร จากนั้นป้าแตนก็พาชาวบ้าน ไปดูลุงพลที่เถียงนา ก็ได้เห็นลุงพลนอนหมดสติ ชาวบ้านจึงรีบนำลุงพลส่งโรงพยาบาล เวลาผ่านไปหลายวัน ในที่สุดลุงพลก็ฟื้นขึ้นมา และได้ออกจากโรงพยาบาล แต่ลุงพลกลายเป็นคนเสียสติไปแล้ว แกมักจะเดินล่องลอยไปมาตามหมู่บ้าน เป็นที่น่าเวทนาแก่ผู้พบเห็นยิ่งนัก ส่วนป้าแตนเห็นสภาพลุงพลกลายเป็นแบบนั้น ก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก จนทำให้แกสาบานกับตนเองว่า จะเลิกเล่นหวยไปตลอดชีวิต จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเลขเด็ดผีตายโหง ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆที่น่าสนใจ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ